สิ่งที่คุณใส่ไปด้วยก็คือวิตามินซีและกลูตาไทโอน
ค่ะ เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาม แล้วอาหารเสริมต่างๆที่มีอยู่ที่เราจะต้องทรมานทานมันไม่ตอบโจทย์เราแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยเข้าไปปรึกษานักวิจัยที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านก็ให้คำแนะนำเรามาว่าโอเค
ว่า
เราจะทำแก้ปัญหายังไง เราก็ให้โจทย์ไปก่อน เราก็โจทย์ว่าขอเป็นโจทย์ที่ว่าเราต้องได้ดูแลผิวเรานะ ชะลอวัยนะ
อืม
แล้วเราขอใส่อะไรที่เป็นประโยชน์ใส่วิตามินด้วยนะ ใส่แล้วก็ขออะไรที่มันแบบ antioxidant ด้วย <laughs> ผิวจะได้ใสๆกับเขาด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขอให้ทานง่าย
อืม
คือมันขอให้อะไรก็ได้ที่มันคนเวลาน้อย เราเป็นนักธุรกิจเรามีเวลาน้อยขอมันสะดวกที่สุดหยิบใส่กระเป๋าแล้ววิ่งออกบ้านไปได้เลย
สะดวกเนาะ อืม
อะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุด
และอร่อยและทานง่าย
อร่อยและทานง่ายสุดท้ายเลยคือต้องปราศจากน้ำตาลด้วยนะ
ในที่สุดสิ่งเหล่านั้นโจทย์ที่คุณไปให้ไว้ที่มช.กลับกลายมาเป็นเจลลี่คอลลาเจน
ใช่ค่ะ เป็นนวัตกรรมเจลลี่คอลลาเจนในรูปแบบใหม่
รูปแบบแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไงฮะ
ที่ คือมันจะเคี้ยวแล้วมันจะดูดซึมผ่านกระพุ้งแก้ม
อ๋อไม่ใช่เป็นน้ำไม่ต้องผสมเหรอ
ไม่ต้องค่ะ แล้วก็
อ๋อ
อันนี้จดสิทธิบัตรด้วย จดสิทธิบัตรคือรับรองได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกเลย
เออ
เป็นสิ่งเดียวเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกนี้
อืม ฮะ
แล้วก็ในอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาได้ไปประกวด
อา
รางวัลนวัตกรรมนานาชาติที่ประเทศอังกฤษมา
ค่ะ อะฮะ
ได้มา3รางวัลได้เหรียญทองมาด้วยค่ะ
สิ่งที่คุณใส่ไปด้วยก็คือวิตามินซีและกลูตาไทโอน
ค่ะ ใช่ค่ะแทนที่เราต้องซื้อคอลลาเจนอันนึงเราซื้อ
อย่าง
ค่ะ
วิตามินซีอีกอันแล้วมีกลูต้าอีกอันนึงเราก็รวมให้ไว้ในหนึ่ง
ที่สำคัญอร่อยมากด้วยอะ เออ
นี่คือผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายได้ส่วนหนึ่งเมื่อได้เงินปุ๊บก็จะเอากลับไปที่มช.เหมือนเดิม
ใช่ค่ะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะกลับคืนสู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อที่
สร้างนวัตกรรมใหม่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้สร้างนักวิจัยหน้าใหม่ๆนักนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาอีก